วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีใช้แอป Ruijie Reyee บนโทรศัพท์มือถือของคุณสำหรับการนำไปใช้งานอย่างรวดเร็วและการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของไฟร์วอลล์ที่จัดการโดยคลาวด์บนซีรีส์ RG-WALL หนึ่งพันหกร้อย ZS ในโหมดการกำหนดเส้นทางจากนั้นโทรศัพท์มือถือจะสามารถตรวจจับสัญญาณ Wi-Fi โดยทั่วไปจะเริ่มต้นด้วย at Ruijie M ของอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สายได้ ไฟร์วอลล์ที่จัดการโดยคลาวด์บนซีรีส์ RG-WALL หนึ่งพันหกร้อย ZS คือไฟร์วอลล์รุ่นถัดไปของ Ruijie Network สำหรับผู้ใช้ในทุกอุตสาหกรรม ซึ่งมี ยู ไอ เว็บสำหรับการกำหนดค่าและการจัดการที่ง่ายดาย Ruijie Cloud สามารถเชื่อมต่อเพื่อการจัดการจากระยะไกลได้อีกด้วย ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงกระบวนการนำไปใช้งาน เรามาชี้แจงแนวคิดหลักๆ สองถึงสาม ข้อกันก่อน การนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มไฟร์วอลล์บนเครือข่ายที่ใช้งานอยู่ได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ฟังก์ชันการค้นหาเครือข่าย การดำเนินการนี้จะช่วยเร่งการนำไปใช้ในหน้างานและการติดตั้งใช้งานอุปกรณ์ โหมดการนำไปใช้ ระบุตำแหน่งที่จะติดตั้งไฟร์วอลล์ ในสถานการณ์ที่อินทราเน็ตและเอ็กซ์ตราเน็ตอยู่บน segment ไอ พี ที่แตกต่างกัน ให้ใช้ไฟร์วอลล์ในโหมดการกำหนดเส้นทางที่ขาออกของเครือข่าย ประเภทอินเทอร์เฟซ ระบุประเภท logical ของอินเทอร์เฟซ อินเทอร์เฟซที่เชื่อมต่อกับ Extranet คืออินเทอร์เฟซ WAN และอินเทอร์เฟซที่เชื่อมต่อกับ Intranet คืออินเทอร์เฟซ LAN โหมดการเข้าถึง ระบุโหมดสำหรับอินเทอร์เฟซ WAN เพื่อรับ ไอ พี address สามารถตั้งค่า ไอ พี address แบบคงที่ ดี เอช ซี พี และการเชื่อมต่อ พี พี โอ แบบใช้สายโทรศัพท์ได้ สำหรับไฟร์วอลล์ในโหมดการกำหนดเส้นทาง การนำไปใช้งานอย่างรวดเร็วสามารถทำได้โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ บนคอมพิวเตอร์ คุณสามารถเข้าสู่ระบบ ยู ไอ เว็บของไฟร์วอลล์เพื่อนำไปใช้งานได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้แอป Ruijie Reyee บนโทรศัพท์มือถือของคุณเพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับการนำไปใช้งาน ขั้นตอนต่อไปนี้จะสรุปกระบวนการการนำไปใช้งานอย่างรวดเร็วโดยใช้แอป Ruijie Reyee ใช้รูปแบบการกำหนดค่านี้เป็นตัวอย่าง ลูกค้าเครือข่ายระดับองค์กรต้องการความครอบคลุมแบบไร้สาย และจำเป็นต้องติดตั้งไฟร์วอลล์ที่ขาออกเพื่อรักษาความปลอดภัยในการสื่อสารระหว่างอินทราเน็ตและเอ็กซ์ตราเน็ต ลูกค้าไม่ต้องการนำคอมพิวเตอร์มาที่ทำงานและต้องการกำหนดค่าอุปกรณ์ต่างๆ อย่างรวดเร็วผ่านเครือข่ายบนโทรศัพท์มือถือ กระบวนการนำไปใช้งานประกอบด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ ตั้งค่าสภาพแวดล้อมการกำหนดค่า สร้างโครงการเครือข่ายและตรวจสอบการกำหนดค่า เชื่อมต่อสายเคเบิลระหว่างอุปกรณ์ตามที่วางแผนไว้ กำหนดค่าเก้ศูนย์ หนึ่งบนไฟร์วอลล์ให้เป็นอินเทอร์เฟซ WAN สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและศูนย์ เอ็ม จี เอ็ม ที ให้เป็นอินเทอร์เฟซ LAN สำหรับเชื่อมต่อกับสวิตช์บน LAN เชื่อมต่ออุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สายเข้ากับอินเทอร์เฟซบนสวิตช์ ขั้นตอนต่อไปคือดาวน์โหลดและติดตั้งแอป Ruijie Reyee บนโทรศัพท์มือถือของคุณ และลงทะเบียนบัญชีการจัดการโดยใช้ที่อยู่อีเมล หลังจากเปิดไฟร์วอลล์แล้วให้รอประมาณ สาม นาที จากนั้นโทรศัพท์มือถือจะสามารถตรวจจับสัญญาณ Wi-Fi โดยทั่วไปจะเริ่มต้นด้วย at Ruijie ขีด M ของอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สายได้ เปิดแอปบนหน้าเพจโปรเจกต์ให้แตะ Add a Project จากนั้นแตะ Connect to Wi-Fi เพื่อสร้างโครงการ แตะ Start แตะ Connect ในหน้ารายการ Wi-Fi ที่แสดงให้เชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi เริ่มต้นของอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สาย กลับไปที่แอป Ruijie Reyee และรอประมาณ สามสิบ วินาที ระบบจะสร้าง topology ขึ้นโดยอัตโนมัติ ตรวจสอบจำนวนอุปกรณ์และข้อมูลการเชื่อมต่อสายเคเบิลใน topology แตะ Start Config บนเพจที่แสดงให้ตั้งค่า Project Name และ Management Password ให้ใช้รหัสผ่านการจัดการเพื่อลงชื่อเข้าใช้อุปกรณ์ทั้งหมดบนเครือข่าย หากมีการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านผู้ดูแลระบบสูงสุดของไฟร์วอลล์จะได้รับการอัปเดตเช่นกัน ตั้งค่า Scenario และแตะ Next บนหน้า Internet Config ให้เลือกเก้ศูนย์ หนึ่งของไฟร์วอลล์ ตั้งค่าเป็น Interface แวน และเลือกโหมดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเป็น ดี เอช ซี พี การป้องกันการบุกรุกและการป้องกันไวรัสจะเปิดใช้งานตามค่าเริ่มต้น คุณสามารถปิดการใช้งานได้ตามต้องการ โปรดทราบว่าการป้องกันไวรัสจะทำงานหลังจากเปิดใช้สิทธิ์การใช้งานเท่านั้น แตะ Next ในหน้า Wi-Fi Config ให้ตั้งชื่อและรหัสผ่าน Wi-Fi ตามค่าเริ่มต้นแล้วไม่จำเป็นต้องมีรหัสผ่าน แตะ Save รอให้ระบบส่งการกำหนดค่า หลังจากข้อความแจ้งการจัดส่งสำเร็จปรากฏขึ้น ให้แตะ Connect เพื่อเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ใหม่ของอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบไร้สาย กลับไปที่แอป Ruijie Reyee เมื่อเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi ใหม่แอปจะตรวจจับเครือข่ายโดยอัตโนมัติ แตะ Next เพื่อดูรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ ในขั้นตอนนี้คุณสามารถกำหนดบริการต่างๆ ตามต้องการได้ เปิดแอปและแตะโปรเจกต์เพื่อดูโครงการไฟร์วอลล์ที่คุณเพิ่งสร้างขึ้น แตะชื่อโครงการ จากนั้นแตะไอคอนไฟร์วอลล์ใน topology เครือข่ายเพื่อตรวจสอบว่าไฟร์วอลล์ออนไลน์อยู่หรือไม่ และอินเทอร์เฟซ แลน และ แวน เชื่อมต่ออย่างถูกต้องหรือไม่ หลังจากเชื่อมต่อ terminal กับสัญญาณ Wi-Fi แล้วให้ตรวจสอบว่าสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่ หลังการนำไปใช้ในช่วงเริ่มต้น คุณสามารถดำเนินการวางแผนและปรับแต่งเครือข่าย ตลอดจนจัดการการกำหนดค่าอุปกรณ์เพิ่มเติมได้บน Ruijie Cloud แอป Ruijie Reyee หรือ ยู ไอ Web Firewall ภายในเครื่องตามต้องการ